สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกมซูบา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราอยู่กันในเกม Roblox กันนะครับ ใน map ที่ชื่อว่า identityfraud นะครับผม โอ้หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนานมาก ก็เลย กลับมาเล่น Roblox ให้ดูเลยแล้วกัน ในแบบผีเลย มาเล่นเลยดีกว่า โอเคนะครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง map ก็จะเป็นแบบแนว เขาวงกตนะครับผม แล้วเราก็ต้องเอา
Hello there.
เฮ้ยอุ้มอะไรเนี่ย โผล่เฉยเลย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อะไรนี่ เฮ้ย โอ้ ตายนะอย่านะ อย่าพึ่งนะ ขอเดี๋ยวก่อน ขออธิบายด่านก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ซึ่งแบบนี้นะครับ ก็เราต้องหาทางออกนะครับผม แล้วก็จะเจอผีแบบเมื่อกี้ฮะก็จะไล่ฆ่าเราครับผม มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ คือมันมีหลายตุ๊ก เอาทางตัน เอาจบแล้วชีวิต เอาไงครับ เอาไงดีครับ ทางตันครับ
2 hours later.
อ้อมเลยปะเราอ้อมได้ไหม อ้อม ได้เฉย ลาก่อนครับพี่ ลาก่อนครับพี่ ลาก่อนครับ ไปละ เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย เขาบอกมือเรียกเราเหรอ
Run.
เฮ้ย what โอ้ พี่ เดี๋ยว โอ้ย ตกใจทั้งคู่เลย แหมเว้ย โอ้ย โอ้ย โอ้บินมาแล้ว อะไร ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้ย มาแล้ว วิ่ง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  วิ่ง โอ้ยยิ่งกว่าโซนิกก่อนโทฟาด
Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.
ทางอย่างยาวเลย โอ้โห ข้างหน้าอย่างยาวนะครับผม อุ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรเขียวๆ what เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ทางออก ทางออกนี่หว่า เฮ้ย เอาแล้วมันตัน
Hello there.
อุ้ย ตกใจหมดอีโอ้โห ไอ้ โอ้โหสะดุ้งเลย โอ้โห โอ้โหกะจะโผล่ก็โผล่มา เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เล่นอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย เอา ไปแล้ว ดุ้งเลยครับผมเมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้ดุ้งเลยครับ ตะไคร้กันตรงเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ โอ้ เยี่ยมทางออก ไม่มีใครตามมานะ เย้ทางออก เซฟแล้ว โอเค ไหน เปิดดูสิ เปิดแล้ว โอ้ ไปออกจากเกมนี้กันดีกว่า เอ้า ไหนล่ะฉากจบ เอ้า โอ้โห มีด่าน2โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ใช่ฉากจบ เพราะว่ามันเป็นด่าน2ครับผม คือ ไอ้ ด่าน2เนี่ยเหมือนกับมันเป็นแบบโห ออกข้างนอกแล้วอะด่านป่าแล้วครับผม โอเค ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย อะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่ก็ตัว นี่ก็ตัว โอ้ ตาย อะไร มาทำไม ไอ้นี่ก็ค่อยเดินมา ค่อยๆ เอาแล้ว ไอ้ข้างขวาก็ดัก